สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ตอนนี้เราก็มาถึงตอนจบของซีรีส์วุ่นนักโจทย์รักแรกกันแล้วนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วนางเอกได้บอกกับกวนอ้ายไปตรงๆว่าเธอน่ะก็ชอบพระเอกเหมือนกัน งั้นพวกเราก็มาสู้กันอย่างยุติธรรมเพื่อจีบเขากันเถอะ นางเอกก็ยังไม่กล้าที่จะสารภาพรัก จนกวนอ้ายเนี่ยชิงพูดก่อน เธอจึงไม่รอช้ารวบรวมความกล้าที่มี บอกกับพระเอกไปว่าเธอก็ชอบเขานะ ซึ่งเขาได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแล้วก็บอกว่าชอบเธอเหมือนกัน กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็ได้ตกลงคบกันเป็นแฟนเรียบร้อย เรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เราต้องไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ คู่ของนางเอกกับคู่ของเซียวก็ได้นัดกันมาทานอาหาร เรียกง่ายๆก็มานัดเดทคู่กันนั่นแหละ เซียวก็ได้บอกนางเอกว่าร้านอาหารเนี่ยถึงจะแพงแต่บรรยากาศเนี่ยโคตรโรแมนติก พอพวกผู้ชายมาถึงสาวๆก็ให้เขาสั่งอาหารตามใจชอบได้เลย นางเอกก็กังวลว่าสิ่งที่พระเอกจะสั่งเนี่ยทำให้เธอทานไม่อิ่ม แต่ว่าเขาน่ะรู้ใจเธอที่สุด สั่งอาหารให้เธอแบบจัดเต็ม พอทานกันอยู่นั้นพระเอกก็กลัวว่าเธอจะทานไม่อิ่ม จึงสั่งมาเพิ่มให้อีก นางเอกจึงรู้สึกว่าทำไมคู่ของตัวเองไม่ดูสวีทหวานเหมือนคู่ของเซียวเลย หรือเพราะว่าเขาคิดว่าเราสนิทกันมากเกินไป ไม่เหมือนกำลังคบกันอยู่ หรือเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานหรือเปล่านะ ทางพระเอกก็ได้มาคิดคนเดียวทำไมวันนี้ดูท่าทางเธอไม่ค่อยมีความสุขเลยล่ะ มันมีปัญหาตรงไหนกันนะ ดูเหมือนว่าคบกันแล้วก็ยังเลิกเรียนรู้ไม่ได้ ฉันจะเริ่มติววิชาการมีความรักใหม่อีกครั้ง วันต่อมาพระเอกก็นัดเธอมาที่ห้องสมุด เธอก็คิดว่าเขาจะมานั่งสวีทหวานเหมือนกับคู่ที่นั่งข้างๆ แต่เขากลับนั่งหาข้อมูลอ่านหนังสืออย่างจริงจัง เธอจึงมาบ่นให้เซียวฟัง ฉันอยู่กับเขาเหมือนมีแฟนแบบปลอมๆเลย อยู่กับเขานอกจากเรียนก็มีแต่ความเงียบ ทั้งที่แต่ก่อนตอนเดทกันวันเดียว เขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วแท้ๆ เซียวก็ได้บอกว่าเธออาจจะเป็นเพื่อนกันมานานมากเกินไป สนิทกันมากเกินไป ตอนนี้ที่สำคัญคือต้องมาแก้ปัญหาการขาดความสดใหม่ของพวกเธอ ฉันแนะนำให้นัดเขาทานข้าวสิ โดยเธอน่ะเป็นคนที่ลงมือทำอาหาร นางเอกจึงรีบกลับมาทำอาหารที่บ้าน ทั้งๆที่เธอก็ทำไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แต่ตั้งใจจะทำอาหารเพื่อจะได้ทานด้วยกันกับเขา พระเอกก็ได้เตรียมซื้อของมาให้พ่อกับแม่เธอเต็มไปหมด ไหนจะแต่งตัวอย่างเนี้ยพอตั้งใจจะมาบอกความสัมพันธ์ที่พวกเราเป็นแฟนกันแล้วให้พวกท่านได้รู้ ด้วยความที่นางเอกทำอาหารไม่เก่งทำให้เธอเผลอโดนน้ำร้อนลวก เขาจึงรีบมาดูแลและทายา เขาก็ได้บอกว่าจากนี้ไปอย่าทำอาหารอีกเลยนะ ให้ฉันเป็นคนทำเอง พอพ่อกับแม่ของเธอกลับมา นางเอกก็ได้แนะนำอย่างเป็นทางการ ว่าหนูน่ะคือแฟนสาวของรุ่นพี่เหลินซู พระเอกยังพูดเสริมอีกว่าผมชอบเธอมาตั้งนานแล้ว ช่วงนี้เพิ่งจะตกลงความสัมพันธ์กัน พอพวกท่านรู้เรื่องก็ดีใจกันใหญ่ โดยพ่อก็ได้มาคุยกับพระเอกขอให้เขาดูแลหวานหวานให้ดี ส่วนแม่ก็คุยกับนางเอกว่าเหลินซูคนนี้ไม่เลวเลย ลูกต้องอยู่ด้วยกันกับเขาดีๆล่ะ ที่สำคัญต้องปฏิบัติต่อเขาดีๆด้วย จากนั้นเธอก็พาเขาเข้ามาดูห้องนอน ไหนจะอวดเกียรติบัตรมากมายให้เขาได้ดู เขาก็ได้เอาสมุดที่เขียนหลายภาษา ว่าฉันชอบเธอให้เธอได้อ่าน และเขาก็ค่อยๆเข้าไปจูบเธอ ถึงพระเอกจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องในการสวีทหวาน แต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้เธออย่างจริงใจ พระเอกกับนางเอกก็ได้นัดกันออกมาเดทอย่างเป็นทางการครั้งแรกนางเอกจึงรีบมาหาข้อมูลการเดทว่าควรทำอะไรบ้างจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกไปเดทโดยสถานที่แรกก็คือโรงหนังนางเอกก็ได้คิดว่าถ้ามาดูหนังกันแล้วและถึงฉากรักที่เร่าร้อนเธอกับพระเอกก็จะค่อยเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่มแต่มันก็เป็นเพียงแค่ฝันเพราะเธอดันเผลอหลับระหว่างดูหนังกับเขาซะงั้นแต่เธอก็ไม่ละความพยายามพาเขามาห้องเล่นเกมไขปริศนาด้วยความที่พระเอกเป็นอัจฉริยะและเก่งทำให้เขาไขปริศนาได้ในเวลาสั้นๆยังไม่ทันถึงช่วงสวีทหวานกันเลยเขาก็ถามว่าทำไมเธอถึงเลือกสถานที่เดทที่นี่ล่ะดูท่าทางเธอไม่ค่อยชอบด้วยซ้ำไปซึ่งเธอก็บอกว่าฉันเอาใจพี่อยู่ไงคิดว่าพี่น่าจะชอบเขาจึงบอกว่าแค่เธอมีความสุขก็ถือเป็นการเอาใจฉันแล้วเธอจึงพาเขามาแกะสลักไม้เพราะมันเป็นสิ่งที่เธออยากทำมาโดยตลอดเธอก็ได้บอกว่าฉันมีความฝันว่าจะมาแกะสลักกับแฟนแล้วมอบของให้เขาระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนั่งแกะสลักเธอเห็นท่าทีเขาไม่ค่อยถนัดในการแกะสลักสักเท่าไหร่เธอจึงเข้าไปสอนเขาจากด้านหลังจังหวะนั้นทั้งสองคนก็ค่อยๆจ้องมองตาพอจะกลับก็ได้แวะมาทานอาหารกันต่อโดยพระเอกก็เล่าว่ากระจกตรงนี้น่ะเธอเคยขยิบตาและส่งมาให้ฉันการโปรยเสน่ห์ของเธอในตอนนั้นน่ะมันทำสำเร็จมากอย่าบอกนะว่าพระเอกตกหลุมรักเธอตั้งแต่ตอนแรกเลยเธอก็ได้ถ่ายรูปคู่แล้วโพสต์ลงว่าพวกเราเป็นแฟนกันแล้วแต่ก็ยังมีคอมเมนต์บอกว่าเธอน่ะตัดต่อรูปไม่เชื่อหรอกว่าพวกเธอคบกันพระเอกจึงใช้วิธีบอกชอบเธออย่างเสียงดังและเข้าไปหอมหน้าผากเธอโชว์ทุกคนในมหาลัยไปเลยเพื่อยืนยันว่าพวกเราน่ะคบกันแล้วจริงๆเหลียงเซียงก็ได้โทรมาหานางเอกบอกว่าฉันเห็นภาพที่เธอประกาศคบกับรุ่นพี่แล้วล่ะเห็นเธอมีความสุขฉันก็ดีใจอีก3 เดือนฉันจะไปต่างประเทศแล้วนะฉันกับอันตัดสินใจเลือกที่จะเลิกกันหวังว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรกับเธอเธอต้องดูแลตัวเองให้ดีไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อไหมแต่สำหรับฉันแล้วเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดเลยวันต่อมาพระเอกก็ได้มาบอกนางเอกว่าห้องปฏิบัติการจัดให้ไปเรียนรู้ที่ต่างมหาลัยต้องใช้เวลา1 เดือนถึงจะได้กลับมาพวกเราต้องอยู่กันคนละเมืองเธอก็ได้บอกว่างั้นระหว่างที่พี่ไปเรียนรู้ที่ต่างมหาลัยจะต้องแชทหาฉันตลอดถ้าฉันวีแชทไปพี่ต้องตอบให้เร็วที่สุดถ้าเกิดพี่ยุ่งแล้วทำอะไรเสร็จแล้วพี่ต้องเล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่อีกอย่างถ้าฉันโทรหาต้องรีบรับด้วยแถมฉันจะวิดีโอหาพี่ทุกวันพระเอกก็ตกลงในสิ่งที่เธอพูดทุกอย่างโดยเขาเข้าไปจูบเธอเป็นข้อตกลงนางเอกก็ได้มาฝึกงานที่โรงพยาบาลโดยเธอได้ถูกย้ายมาศัลยกรรมกระดูกเธอจึงมาแนะนำตัวกับอาจารย์หมอคนใหม่ฟังอีก็ได้มาแจ้งกับนางเอกว่าอาคารรวมของมหาลัยน่ะมันเก่าเกินไปวางแผนว่าจะใช้เวลาปิดเทอมรื้อซ่อมแซมจากนั้นมหาลัยก็จะแบ่งให้ชมรมใช้สถานที่ลดลงดังนั้นจึงต้องมีการรวมชมรมเกิดขึ้นนั่นก็คือชมรมเบเกอรี่จะถูกยุบระหว่างที่เธอวิดีโอคอลคุยกับพระเอกจึงเล่าเรื่องชมรมจะถูกยุบให้เขาฟังถ้ายังหาคนมาสมัครชมรมได้ไม่เยอะอาจจะต้องถูกยุบจริงๆนางเอกที่ไม่มีเรียนจึงไปเซอร์ไพรส์พระเอกโดยเธอตั้งใจเอาอาหารและขนมไปให้กับเขาพอทั้งสองคนเจอกันก็รีบวิ่งเข้าไปกระโดดกอดกันใหญ่เธอก็ได้บอกว่าฉันคิดถึงพี่มากๆเลยและก็บ่นให้เขาฟังฉันไม่รู้ว่าฉันชอบอะไรกันแน่อีกอย่างฉันก็กลัวว่าฉันจะเป็นเชฟขนมหวานไม่ได้แถมมันจะเป็นหมอชายอีกทั้งสองสิ่งต่างเป็นสิ่งที่ฉันรักเขาจึงแนะนำว่ามันสามารถทำรวมกันได้นี่นาเธอน่าจะเป็นนักโภชนาการจากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นมาดูดาวด้วยกันบนดาดฟ้าวันเวลาก็ได้ผ่านไป นางเอกก็ได้มาเปิดสมัครคนเข้าชมรมซึ่งเกี่ยวกับนักโภชนาการ สามารถทำขนมและเรียนรู้ไปได้ทำให้มีหลายคนต่อแถวสมัครกันใหญ่ กลายเป็นว่าชมรมเบเกอรี่ของเธอก็ไม่ถูกยุบละพระเอกก็ได้กลับมาเซอร์ไพรส์เธอบ้างเพราะช่วงนี้เขาไม่ค่อยยุ่งจึงมาหาเธอได้ คู่นี้พอเป็นแฟนกันแล้วก็คือหวานกันตลอด ทั้งสองคนก็มักจะแชทหากันทุกวัน ไหนจะถ่ายรูปอัปเดตว่ากำลังทำอะไร แถมยังวิดีโอคอลคุยกันทุกคืน นางเอกก็ฝึกงานที่โรงพยาบาล ลงตารางเวรอยู่ตลอด พอรู้ว่าถึงวันแรงงานพระเอกจะกลับมา เธอจึงจะเคลียร์เวรและหยุดช่วงนั้นแทน ด้วยความที่ทำงานหนักทำให้เธอเหนื่อยล้า จนลืมตอบแชทและคุยกับพระเอก กลับมาที่หอก็สลบไสลนอนหลับปุ๋ยไปเลย พระเอกก็เป็นห่วงจึงวานให้ฟางอีช่วยดูเธอให้หน่อย ตอนเช้าเซียวก็ได้มาบอกนางเอกว่าเมื่อวานเธอไม่ตอบแชทรุ่นพี่เหลินซูทั้งวัน เขาเป็นห่วงจึงให้ฟางอีโทรมาถามฉันว่าเธอเป็นอะไรไหม นางเอกที่ตื่นสายจึงต้องรีบไปที่โรงพยาบาล ระหว่างทางเธอก็โทรบอกพระเอกว่าเมื่อวานโทรศัพท์ฉันแบตหมด ก็เลยไม่ทันได้ตอบแชทของพี่นะ แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องรีบไปที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ ไว้ฉันจะติดต่อพี่ทีหลัง พอเธอมาถึงที่โรงพยาบาล หมอจางก็ได้บ่นที่เธอมาสาย อย่าคิดว่าตัวเองอายุน้อยและจะหักโหมขนาดนี้ ถ้าเธอรู้สึกไม่ไหวจริง ๆ ก็บอกฉันได้จะได้เปลี่ยนเวรให้ นางเอกก็รีบขอโทษที่เธอมาสาย แม่คนไข้ก็ได้มาถามนางเอกว่าลูกชายฉันกระดูกหักครั้งนี้ จะส่งผลต่ออนาคตไหม พอดีเขาอยากจะเป็นนักกีฬาด้วยสิ พอนางเอกดูแฟ้มการรักษา เธอก็ได้บอกว่าพอดีฉันเป็นแค่นักศึกษาที่มาฝึกงานล่วงหน้า ฉันจะรีบไปถามคุณหมอให้นะ แต่แม่คนไข้ก็ไม่พอใจทำไมถึงไม่รู้เรื่องเลยล่ะ เธอเดินไปเดินมาในวอร์ดทุกวัน อย่างน้อยก็ควรจะช่วยดูแฟ้มคนไข้ได้สิ หมอจางจึงรีบเข้ามาช่วยพูดกับแม่คนไข้ให้ใจเย็นได้ จากนั้นก็ได้มาบ่นนางเอกเรื่องท่าทีของเธอ ฉันอธิบายเคสนี้เมื่อเช้าไปแล้ว ถ้าเธอมาตรงเวลา เมื่อกี้ในห้องผู้ป่วยก็คงไม่โดนว่าขนาดนั้น เพื่อหยุดวันแรงงานเธอปรับตารางงานไว้ซะแน่น ถ้าเกิดปรับตัวไม่ทันเกิดผิดพลาดขึ้นมา ชีวิตคนน่ะสำคัญมาก ฉันจะให้เธอกลับไปพักผ่อนซะ นางเอกก็ออกมานั่งเศร้าอยู่คนเดียว พระเอกก็โทรหาถามว่าช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็บอกฉันมาได้เลย ตอนนั้นเขาก็ได้ทำเซอร์ไพรส์จัดเตรียมแสงไฟและของขวัญให้เธอเดินตามทางมาเอา ซึ่งความจริงแล้วเขาวานให้ฟางอีกับเซียวช่วยกันเตรียมทั้งหมด เขายังไม่ได้กลับมาหาเธอหรอก แค่อยากให้เธอรู้สึกมีความสุขขึ้นมาหน่อย จึงวานให้สองคนนั้นมาทำเซอร์ไพรส์ นางเอกจึงรีบวิดีโอคอลไปขอบคุณเขา และเล่าเรื่องทั้งหมดที่โดนอาจารย์หมอดุวันนี้ให้เขาฟัง ซึ่งเขาก็รีบให้กำลังใจเธอใหญ่ เธอก็ได้บอกว่าเราสองคนคบกันต้องติดต่อกันให้มาก พวกเราจะคบกันไปนานๆใช่ไหม งั้นการทำงานกับการมีความรักก็เป็นเรื่องปกติ ทำงานในโรงพยาบาลย่อมยุ่งอยู่แล้ว พี่ก็ทำวิจัยยุ่งเหมือนกัน ฉันหวังว่าเราจะชินกับความยุ่งแบบนี้ ไม่ใช่แค่คิดจะคอยตามเวลาของอีกฝ่าย จากนั้นเธอก็ได้กลับมาบอกหมอจางว่าวันแรงงานฉันจะเข้าเวรตามปกติ เราทำตามตารางเวรก่อนหน้านี้กันเถอะ วันเวลาก็ได้ผ่านไป นางเอกก็ฝึกงานจบเรียบร้อย พระเอกก็ชวนเธอออกไปเที่ยวพักผ่อน โดยจะมีไปกับหวังซิงไปด้วย ทั้งสองคนก็จะขับรถกันไปเอง ส่วนพระเอกกับนางเอกก็จะนั่งเครื่องบินไป ที่สนามบินก็บังเอิญมาเจอกับพ่อแม่ของพระเอกพวกท่านจึงชวนให้มานั่งทานอาหารก่อนขึ้นเครื่องเขาก็แนะนำว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนของเขาให้พวกท่านได้รู้จักพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็แยกย้ายกันขึ้นเครื่องโดยนางเอกก็ได้เปิดดูหนังผีระหว่างเดินทางพอมาถึงที่พักด้วยความที่ดูหนังผีมาน่ะจึงทำให้เธอนอนคนเดียวไม่ได้ไหนจะอาการไส้ติ่งของเธออักเสบกำเริบเธอจึงรีบมาหาพระเอกที่ห้องและก็อ้อนขอนอนกับเขาสักหนึ่งคืนเขาก็ได้อยู่ดูแลและกล่อมเธอจนหลับพอตอนเช้าทั้งสี่คนก็มาสถานที่ท่องเที่ยวบนยอดเขาไปก็เผลอหลุดคุยกับนางเอกว่าพระเอกได้ทุนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนต้องใช้เวลา1ปีถึงจะกลับมานางเอกก็ได้สงสัยทำไมเขาถึงไม่บอกฉันเรื่องนักเรียนแลกเปลี่ยนต้องห่างกัน1ปีเลยหรอหรือเขาติดใจความรู้สึกรักทางไกลขึ้นมาถึงได้รู้สึกไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าฉันทำไม่ได้นี่นาจากนั้นเขาก็ได้พาเธอมาที่ที่หนึ่งที่เขาได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้รอเขาบอกว่าฉันมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกเธอน่ะก็คือมีโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนระยะเวลา1ปีเราต้องเริ่มรักทางไกลกันอีกแล้วซึ่งเธอก็บอกว่าอันที่จริงฉันก็รู้แล้วล่ะแม้ว่าฉันจะทำใจจากพี่ไม่ได้แต่พี่ก็ไม่ต้องกังวลฉันจะสนับสนุนพี่และฉันจะตั้งใจเรียนที่มหาลัยทำตัวเป็นแฟนที่แสนดีทุกคนก็ได้มาประชุมกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นวันเกิดของนางเอกนะเหลินซูตั้งใจจะจัดงานวันเกิดจึงอยากให้พวกเราช่วยเหลือกันสักหน่อยเซียวก็เอาแผนที่เขียนเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ดูทางนางเอกก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนฉันจึงอยากจะเลี้ยงส่งพี่สักหน่อยเธอจะใช้วันเกิดของเธอนั่นแหละเป็นวันเลี้ยงส่งเขาโดยที่พระเอกก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าวันที่เธอนัดน่ะคือวันเกิดนางเอกก็ได้มาปรึกษากับเซียวว่าฉันอยากหาสถานที่พิเศษเลี้ยงส่งเขาน่ะเซียวจึงแนะนำสถานที่เล่นเกมปริศนาเพื่อให้ทั้งสองคนนั้นใช้เวลาเล่นเกมด้วยกันพอถึงวันเกิดของนางเอกของเราเซียวก็พาเธอนั่งรถไปที่สถานที่ที่จัดเตรียมโดยทุกคนก็ได้แต่งตัวสวมบทบาทเล่นเกมส่วนนางเอกกับพระเอกก็ได้รับบทแต่งตัวเป็นชุดแต่งงานระหว่างที่ทุกคนแยกย้ายกันไปเล่นเกมไขปริศนาทุกคนก็วางแผนให้นางเอกกับพระเอกอยู่ด้วยกันในห้อง2ต่อ2ทั้งสองคนก็ค่อยๆทิ้งตัวลงบนเตียงแล้วก็ค่อยๆจ้องมองตากันและกันจากนั้นก็เข้าไปจูบและก็ได้กันในที่สุดเขาก็ได้บอกเธอว่าสุขสันต์วันเกิดฉันมีของขวัญเตรียมเอาไว้ให้เธอด้วยเขาได้เอาแหวนและสวมให้เธอใส่แถมยังพูดอีกว่าเธอยินดีจะอยู่กับฉันไปตลอดไหมเหมือนกับแหวนนี่ที่จะอยู่ด้วยกันเสมอซึ่งเธอก็ยอมตกลงจู่ๆตอนนั้นนางเอกก็ปวดท้องเพราะไส้ติ่งอักเสบจึงต้องรีบส่งโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัด1เดือนต่อมาทั้งสองคนก็ได้นัดกันมาเที่ยวที่อควาเรียมกันใหม่ครั้งนี้สองคนก็ได้มาสวีทหวานกันแล้วเขาก็ได้เอาสัญญาแผนการสยบข่าวลือมาให้เธอดูเขาก็บอกว่าฉันเก็บสัญญานี้ไว้อย่างดีและก็เตรียมทำผิดสัญญาทุกข้อตั้งแต่แรกฉันสามารถรับผิดชอบที่เผลอตกหลุมรักเธอได้และจะรับผิดชอบไปตลอดชีวิตและทั้งสองคนก็ค่อยๆเข้าไปจูบกันอย่างดูดดื่มซีรีส์เรื่องวุ่นนักจดรักแรกก็ได้จบลงอย่างมีความสุขหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้ชมมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะแล้วซีรีส์เรื่องต่อไปจะมาสปอยเรื่องอะไรก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย